รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำหรับสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ที่บ้านคุณโหน่ง ชะชะช่าเพราะเรื่องราวของคุณโหน่งเนี่ยเยอะมากจริงๆเลยนะครับทำให้ต้องมาต่อกันถึงสัปดาห์นี้และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องความรักแถมยังโชคดีได้เจอลูกชายทั้งสองของคุณโหน่งด้วยทำให้ยังไม่ได้คุยกับเดอะแก๊งแคทเอาแวดเท่าไหร่เลยถ้างั้นสัปดาห์นี้เรามาสนุกกันต่อเลยดีกว่านะครับ
ช่วงตีท้ายครัว
อ๋อเนี่ยละเพลง
ไก่ไก่ครับผม
โอ้โหโอ้โหทนไม่ได้ทนไม่ได้ทนไม่ได้
ท่าเต้นไก่
อ๋อท่าเต้นเขามีท่าเต้นด้วยนะ
ฟังแล้วกินไปด้วย
อารักลองเต้นตาไก่เหมือนเขาสินี่ไงคนละแบบสวัสดีครับขอต้อนรับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ตีท้ายครัวครับบ่ายสองโมงอาทิตย์อย่างนี้
วันนี้เรายังอยู่กัน
อยู่บ้านของซุปเปอร์สตาร์นี่ซุปเปอร์สตาร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ขอบอกว่าเพิ่งเคยกินคุณต้มเส้นบะหมี่มาเนี่ยเพื่อกินกับส้มตำเนาะ
ส้มตำกินได้บะหมี่ทำได้ทุกอย่างฮะของผม
อันนี้บะหมี่กินกับส้มตำเพื่อลดความเผ็ด
บะหมี่เขาบอกว่าทำได้ทุกอย่างคุณซื้อติดรถไว้เวลารถเสียไม่ต้องสลิงลากดึง
บะหมี่ลากเหนียวขนาดนั้น
บ้า
เหนียว
เหนียวเหนียวเหนียวฮะเหนียวฮะ
เหนียวสองวันทุ่งยุ่ยอ่ะ
สรุปบะหมี่คุณมีโรงงานบะหมี่เองเลย
มีโรงงานเองแล้วนี่เส้นนี่เอ่อเมียเมียทำเอง
จริงเหรอ
ใช่กินกับเอ่อน้ำซุปก็ได้กินกับนี่แกงเขียวหวานก็ได้ส้มตำก็ได้
เมื่อกี้ผมกินกับนี่ส้มต
ร้านบะหมี่โหน่งชาชาตั้งอยู่ไหนตั้งแถวไหนนะตั้งอยู่ในซอยนะซอยนั้นนะหมาเหมือหายทีละตัวสองตัวทีละตัวสองตัว
ทำไม
ไม่รู้คิดเอาเอง
แจ็คแฟนฉันกับอิตาบอลบอกว่ากินบะหมี่โหน่งชาชาทีไรเนี่ยท้องเสียทุกทีจริงป่ะ
มันเรียกบะหมี่ดีท็อก
ำบะหมี่ดีท็อก
คือยังไงบะหมี่ดีท็อกคือยังไง
คนที่ถ่ายไม่ได้ออกนะครับผม
เออมันทำได้ทุกอย่างจริงเนาะ
ทุกอย่างคุณโหน่งก็ถ่ายมาครับผมโรงงานแบบอย่างนานาชาติโรงงานเขาอะ
คือยังไงนานาชาติ
พม่ามั่งลาวเวียดนามเขมรเต็มไปหมดเลย
แล้วสุขลักษณะสุขลักษณะ
เอ อี ซี
ผมว่า
เออเออ
ไม่แต่น้ำซุปเขาอร่อย
โอ้ยมันมีมันมีเคล็ดลับเคล็ดลับที่ต้องต้มน้ำซุปแบบนี้นะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำล้นหม้อเลยเพราะว่าฝาหม้อเนี่ยมีรูระบายไอน้ำนะครับไม่หกเลอะเทอะ
แต่ว่าสงสัยทำไมถึงเลือกมาทำบะหมี่
แล้วมีมากี่ปีแล้วด้วยทำมากี่นานยัง
โอ้เดี๋ยว
จะปิดเมื่อไหร่
ทำไมฮะ
ทำไมฮะ
มาแล้ว มาวัน
จะขายได้
เออทำไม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 พี่หน่งถึงมาทำ
ผมเป็นคนชอบกินบะหมี่ ชอบกินบะหมี่อยู่แล้ว <coughs> แล้วเมียก็ไปเรียน
ทำบะหมี่
ไปเรียนทำบะหมี่ไปเรียนทำน้ำซุปมา
แล้วใครสอน
แล้วก็มาลองทำ
เป็นครู
ไปเรียนเลยฮะ
ไปเรียน
มีอาจารย์ผู้ชายสอน
อาจารย์ผู้ชายสอนไปอยู่กันเป็นเดือนเลยฮะ
เรียนทำบะหมี่เนี่ยนะ
คุณเล่นก็ภรรยาก็ไปเรียนทำน้ำซุปไปเรียนทำเส้นมาแล้วก็มาลองหัดทำที่บ้าน
หมูแดงล่ะ
เหมือนกัน
ทำด้วย
เราตายแล้ว
ติดคอติดคอเหนียวมากเหนียว
เหนียวเหนียว ร้านอื่นเป็นลวกเลยนะแป๊บเดียวแล้วยกมาแล้วเละไง เละนี่เส้นเส้นเหนียว
เส้นดีเส้นดีเส้นดีเหนียวนุ่มครับ
บางเส้นเนี่ยบางเส้นเคี้ยวเอ้ยคิดว่า หนังยางมั้ง เออใช่
ผมไม่เชื่อ
เออใช่หนังยางใช่ไหม
แล้วยังไงอีกแล้วยังไงอีก
ก็คือแฟนไปเรียนมาแล้วก็มาหัดทำมาหัดทำแล้วก็แจกแจกข้างๆบ้าน ทำให้เพื่อนๆกินอะไรเงี้ยก็ผิดถูกบ้างลองผิดลองถูกอะไรเงี้ย
ทั้งหมูแดง
เนี่ยทำทิ้งมันเยอะมากเลยตอนแรก
เกี๊ยวละฮะเกี๊ยวเกี๊ยวคุณเป้ชอบมากเกี๊ยวเมื่อกี้
อ๋อเกี๊ยวก็หมูก็มาหมักเองไงแล้วก็ทำเกี๊ยวเองด้วย
คือทุกอย่างทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
ตอนที่น้าโหน่งมาทำเนี่ยเขาเคยไปพี่เท่งลองไหม
ลองลองลองก็ช่วงนั้นพี่พักงานมาเกือบเดือนเลย ท้องเสียเลย ลองผิดลองถูกเลย
ช่วงในช่วงนั้นแต่ตอนนี้โอเคแล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เสียอยู่เหมือน
อร่อยอร่อย
นี่
อร่อยอร่อย
ไอ้ไอ้ไอ้คำพูดพวกเนี้ยจริงๆแล้วอันนี้เป็นเรื่องอามกันแต่จริงๆแล้วเขามาลองมาชิมมาอะไรเนี่ยเขาก็จะเขาจะบอกว่าคือติเพื่อก่อไงผมบอกว่าถ้าไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยนะพี่เท่งอร่อยก็บอก
เขาบอกว่าไง
เขาบอกเฮ้ยตรงนี้ต้องเพิ่มตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องเพิ่มตรงนั้นพี่หม่ำก็เหมือนกันผมก็ปรึกษาพี่ตรงนี้เป็นไงเฮ้ยมึงต้องเพิ่มตรงนี้นิด
เวลาไปเจอร้านเขาเนี่ยอะไรที่วางเกะกะอะไรที่มันดูไม่ดีอ่ะผมก็บอกเฮ้ยไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
ใช่
detail detail ต้องสะอาด
detail
detail ต้องสะอาดถ้าคุณไปนครนายกเลี้ยวซ้ายตรงโค้งองครักษ์ จะจะเจอร้านหมี่โหน่งเขา
ตรงไปให้ตรงจปรฮะ
ตรงจปรร้านใหญ่ร้านสวยมากเลยเรื่องจริงร้านใหญ่สวยมากเลยผมเคยไปนั่งกินแล้ว กินรู้สึกเฮ้ยใช่อ่ะ ต้องสะอาดอย่างนี้ ไปร้านอื่นเนี่ยผมหนวกหูไม่เอาเส้นไม่เอาน้ำไม่เอาผักเล็กแห้งชามนึงอย่างตลาดสดหนวกหู ร้านเขานี่ เออไปนั่งพักหนึ่ง เลยโทรให้แม่มันมาเดินจงกรมที่ร้านเขาอะ
ร้านบะหมี่ไม่ใช่วัด
นั่งกินไป นั่งกินไปเหมือนสำนักสงฆ์
ไม่พนักงานเขาทำงานกันเงียบๆหรือว่าไม่มี
เงียบเงียบเลยเงียบแต่วันนั้นวันนั้นผ่านไปคนพลุกพล่านวันนั้นคนเยอะพลุกพล่านเลย
คนลุมซื้อมั้ง
ตำรวจลง
ทำไม
แรงงานวิ่งหนี
สงสารเขาเนี่ยสงสารเขาไหมเนี่ย
ไม่จริงๆแล้วพี่เท่งเป็นคนอย่างนี้จริงๆ คือห้ามมันไม่ได้ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุยิ่งห้ามมันพูดอะไรนะเหมือนอัดรายการชิงร้อยเนี่ย ขอให้ห้ามเถอะพอห้ามปุ๊บพี่หม่ำพี่เท่งเหมือนกันนิสัยยังเหมือนกัน ถ้าบอกว่าพี่เท่งพี่หม่ำไอ้ตรงนี้อย่าอำผมนะวันนั้นตาย
ยิ่งห้ามยิ่งแกล้ง
ยิ่งห้ามยิ่งเอา ไม่ได้เลย
ขนาดมีผลต่อชีวิตครอบครัวของเราอะไรอย่างนี้ก็จัด
แต่ยิ่งเขาอำเขาอะไรนะพี่โอมันก็บะหมี่เราก็ขายดีเพราะบะหมี่เราอร่อยอยู่แล้ว
ตอนนี้กี่สาขาแล้วเนี่ย
ก็หกสิบเจ็ดสิบแล้วครับ
กว่าแล้ว
กี่ปีกี่ปี
ปีกว่าๆ
ปีกว่าๆเจ็ดสิบสาขาเร็วมากเลยเนาะ
ขายขายยังไงอะคะ
ก็ขายแฟรนไชส์ไป
เป้อารักษ์ไม่มีธุรกิจกับเขา
ไม่มีธุรกิจเลยครับผม
ทำเพลงอย่างเดียว
ทำเพลงเล่นหนังเล่นละครครับ
อ๋อเรื่องนี้นะ
โอ้โห
อร่อยขนาดนั้น
เร็วมากเนี่ยเร็วมากจริงเมื่อกี้
นี่มันคืออร่อยใช่ไหมครับพี่เท่ง
โอ้โหพี่
เขาต้องกินอย่างเงี้ยเขาเป็นเบาหวานเขาต้องกิน
เอางี้
น้ำตาลลดหน่อยกินเพิ่ม
เอางี้เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อช่วงนี้มีของมามอบให้ครับเป็น gift set พรีเมียมจากยาสีฟันเดนทิสเต้ครับเอาไว้แปรงก่อนนอนตื่นขึ้นมาลมหายใจได้หอมๆครับ
มอบให้พี่เท่งมอบให้พี่เท่ง
คุณโหน่ง
ฮะ
ของของคุณโหน่งไม่เหรอ
คุณโหน่งได้ไปแล้ว
ของดีๆเงี้ยใครก็อยากได้
เออ
ได้แล้วเข้าบ้านด้วยนะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อ
อยากเห็นแมวแมวกัดเนาะ
แมวกัดครับแมวกัด
แมวกัดเนาะเป้เคยโดนป่ะ
เคยโดนครับ
อาจจะเข้าไปคุยต่อช่วงหน้ากับตีท้ายครัวฮะทำไมเป็นเป้อะไร
หนึ่งหน้าตาคล้ายพี่ด้วยเลย
อ๋อนั่นแหละสำคัญสุดอันนั้นแหละสำคัญสุด
เงาเขาคล้ายตัวจริงเหรอพี่
ก็ใช่ไงก็ใช่ไง
จับมือเอกนี้แล้วค่อยหอมหน้าผากนี้ เอ็นดูไง action action
นี่อย่างนี้เกงใน ส่วนมากภรรยาจะซื้อเกงในหนี นี่อายผู้หญิงเขา
ตีท้ายครัว